โอเคค่ะ เขาก็พอจะรู้นะคะว่าต้องทำยังไงนะคะ ถ้าแบบต้องการจะตัดต่อรูปให้กดไปตรงกลางนี่เลยค่ะ กลางนี่เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วมันก็จะมีให้เลือกมากมายเลย สามารถเลือกได้เลยนะคะว่าต้องการแบบไหน อย่างเช่น เดี๋ยวจะเลือกให้ดูก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวจะดูก่อนนะคะ เอาไหนดี ขอเลือกสักครู่ค่ะ เอาอันนี้ละกัน อันนี้ละกันค่ะ เขาก็น่าจะต้องกดตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ดำๆนี่เลย กดเข้าไป กดอนุญาตให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เลือกเลยนะคะว่าเราต้องการภาพแบบไหนนะคะ สมมุติเขาจะเลือก อันนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็รอตรงนี้ค่ะ มันกำลังทำให้เราอยู่นะคะ นี่ค่ะ ภาพที่ได้มาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ เพื่อบันทึกมั้ง น่าจะกดตรงนี้ค่ะ อันนี้คือการเราล้วนๆเลยนะคะ อันนี้เขาน่าจะแบบถ้าเราไม่พอใจแบบอยากจะผ่อนหน้าอะไรเนี่ยแหละค่ะ แบบตกแต่งหน้าเมคอัพ ถ้าจะบันทึกน่าจะตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ตรงที่มันเป็นรูปนี้ แล้วก็รอค่ะ น่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวไปดูรูปก่อนนะว่าได้จริงปะจริงค่ะ นี่ เดี๋ยวจะไปลองทำอีกอันให้ดูนะคะ เผื่อบางคนยังไม่เข้าใจเนาะ มันมีหลายแบบให้เลือกมากๆเลยค่ะทุกคน แบบต้องลองมาโหลดนะ ได้อันไหนอีกดีคะ <laughs> เอานี้ก็ได้เหมือนในอินสตาแกรม แล้วก็กดแบบเดิมเลยค่ะ แล้วก็เลือกรูปนะคะ แล้วก็จะเลือกรูปนี้นะคะ รออีกเช่นค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วกดบันทึกเลยค่ะ บ๊ายบาย